อยู่กับช่องอะไรวะจำไม่ได้ละ อันนี้ก็จะเป็น map ดีเคนะฮะ ดีเจเซอร์ไลโอราเยอะละอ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 ะโชคร้ายทีเชอร์เฮ้ย รถบัสเอ้ย เฮ้ย วงบัสเฮ้ย ผมเจอวงบัสตัวจริง <coughs> เราจะมาเล่น map ดีเคตัดไปตอนที่ได้เล่นเลยฮะเบรเชอร์ว้าว สวัสดี คนที่นั่งข้างหน้าผมอะตัวเตี้ยกว่ากูอีกอ้าไอเตี้ย ตอนนี้ก็ได้เล่นแล้วนะฮะ <coughs> จนกว่าจะได้เล่น นี่มาแล้ว มาแล้ว พลังชีวิตให้เปิดประตูให้ทีฮ่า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 เปิดประตู เฮ้ย ไปอยู่อะไรข้างบน ไปด้วยอ้ายไปด้วย ไปด้วยอ้ายไปด้วย เอ้า เมื่อกี้ขึ้นได้แล้วแท้ๆไอเราไม่กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆเอ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ขึ้นไปดิ นี่ หน้าต่างก็ขึ้นได้ โห ไปปีนอะไรประตูล่ะ มา มาเร็วๆ อ๋อ มาแล้ว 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 Hello my name me Luffy อะไร ใช่เปล่าวะ ผมอ่านไม่เป็น อ่านไม่ออกด้วย <coughs> มันปรับเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่าทุกคน เด็กน้อย ผมอายุแค่8 ขวบเอง ไม่ ผมใกล้จะอายุ9 ขวบ ผมใกล้แล้ว ใกล้ใกล้อายุ9 ขวบ สวัสดี ฉันชื่อไป <coughs> ว่ามีไอ้กดได้ เอ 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 เอ้ย มีคนขอเราเป็นเพื่อนอีเตี้ยแมวตายแล้วนี่ไงคนนี้เขาขอเราเป็นเพื่อนเนี่ย คนผู้หญิงเนี่ย นี่สวัสดีนายห้ามตายนะ ต้องอยู่กับเรา เดี๋ยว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 ตายแล้วกูไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ตายแล้วกูไม่มีเพื่อนเล่นด้วย อะไรเนี่ย อยู่ได้แค่เรื่องเดียว <coughs> วิวซูซิงกระโดดถีบหน้าแม่ไงแอวที่นี่มันแปลกใหม่มากเลย <coughs> อันนี้คือห้องเหรอโอ้ ห้องนอน กูนอนเลยแล้วกัน ไม่เอาละ <coughs> เราพิมพ์ดิซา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 คุณแก๊สเซซินมี food อาหาร เขาจะให้เรากินอาหารแน่เลย <coughs> Pizza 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 ฉันชอบพิซซ่า เย่ฉันชอบพิซซ่า วิไม่ฉันจะเล่น ว้าวปาปาบัว แมวบวมเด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 โอ้ <coughs> ฉันจะสำรวจ ฉันจะสำรวจ ดูเหมือนว่าตรงนั้นจะมีท่อแอร์ด้วยสินะ นี่ไง มันมีท่อแอร์ด้วย <coughs> โอ้ มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้โอ้โคตรเท่อะคูลจัดอื้อหือเท่เท่ <coughs> อันนี้แมว แมวตายหรือยังอะนี่ นี่ ว้าย่าแย่ย่าเอาคุณโกคิสอะไรอ่ะ นี่ไงพิซซ่า <coughs> พิซซ่า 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 อ้าว เอาเอ๊เอ๊พิซซ่าคือหายเอ๊พิซซ่าหาย มีอยู่ในนี้หรือเปล่า <coughs> เอาหายไปไหนแล้ววะ Morning เฮ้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 ไม่นอน อะไรอ่ะ เอ้างง เออแมวดิ้งไม่เห็นมี ไม่มีเสียงเลย <coughs> No way play เล่น yeah <coughs> เราต้องเล่นก่อนนะฮะ โอเคถ้างั้นอุ้ยว้าว สนุกจังเลย สนุกจังเลย โอ้ย อะไรวะเนี่ย สนุกจังเลย สนุกจังเลย สนุกมากเลย สนุกมากเลย อันนี้คืออะไร กดไม่เห็นได้เอาว้าว ของเล่นอะไรเนี่ย กูเล่นไม่เห็นได้เลย ไปเลยไปเลย Let's go เธอนำใครจะพับพินไหมบอกอ่ะ คนดูเหมือนว่าเขาชื่อลิลลี่ ลิลลี่เนี่ยลิลลี่สวัสดี คุณไฟดับ Help me ด้วย Help me Help me ไอ้ขออยู่ด้วยได้บ่ เออได้เอาผม OMG Oh my god ทำไม หยุดพูด ทำไมมันมีอะไร ข้างนอกเอาโอ้โหกูจะ
ยายไปตามไหม
ลงมาทำไมกลัวอยู่
มาแล้ว
<coughs> โอ้ จะลงมาทำไม <coughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
มาไม่ได้หรอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ ติดตัวผม ฉันไอ ช่วยด้วย <coughs> เฮ้ย
ย่ามาพาไปเดี๋ยวแม่ตามให้พาไปเซเว่น
เฮ้ยใครเนี่ยที่ตูดกู มันมาแล้วมันอยู่ไหนไม่เห็นมีเลย โอ้โหมันติดตัวเพื่อนอยู่เมื่อกี้ <coughs> ไฟปิดปิดดับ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 โอ้ my god OMG วันหนึ่งฮะ <coughs> เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมึงตัวเตี้ยมึงโดนตีได้ไงเนี่ย <coughs> มึงโดนโจมตีได้ไงมึงตัวเตี้ยเตี้ยเตี้ยมากเลย โอเค นี่คือชื่อของฉัน นี่นะฮะ <coughs> โอเค โอ้ยเพื่อน อะไรอะอะไรอะวาดอะไรอะวาดอะไรเพื่อน <coughs> What อะไร monster ฮ่าฮ่า มันไม่ stop หยุด baby monster baby monster มันไม่มีจริงไอ้โง่เอ้ยไอ้เด็กเปรต มึงไงเปรต มันมีจริงๆดูเลือดเพื่อนกู <coughs> เนี่ยดูเลือดเพื่อนกูแต่ละคนดิ มันเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชาย <coughs> ไปนอน น่ะเพื่อนกูเลือดลดน่ะเพื่อนกูน่ะเพื่อนกูเลือดลด ลิลลี่ไม่เชื่ออะไรกูเลย นอนเสร็จ <coughs> เนี่ยเลือดกูก็ลดเนี่ย ลิลลี่ไม่สังเกตอะไรเลย 5 4 3 2 1 0 <coughs> เอ้ามันมีเพื่อนยืนอะเมื่อกี้ <coughs> เราไม่เจอจริงอะไรอ่ะ ทำไมไฟดับหมดเลยเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมไฟดับอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่จ่ายค่าไฟแน่เลยเฮ้ยไอตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย Oh my god they happy one ไม่ใช่ละ ใช่ I ฉันอะไร <coughs> เอาสวัสดี คนนี้เขาแอดเพื่อนกับเราเนี่ยคนเนี้ยคนเตี้ยๆเนี่ย <coughs> ฉันกลัวมากเลย ฉันเป็นเลย <coughs> นี่เอา เอาไม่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  <coughs> ฉัน คือผู้ชายที่เฟื่อของฝ่าย yeah ลองจุดตึกภายนะฉันที่สุดสุดใจนะ นอนเร็วทุกคนถ้าแกไม่นอนแกจะตาย ฉันจะเผาบ้านพวกแกเพราะพวกแกไม่ติดตามฉันอ้า กูโคตรขำ ฮาจัด <coughs> เพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ อ๋อ thank you monster ใครอีกเนี่ยปฏิเสธ เขารู้ว่าเราเป็นคนดังหรือเปล่า เราเป็นคนดังคนดังอะไรไม่ง ไป ออกได้ไหมเนี่ยไม่ได้อีก นี่คนนี้เขาแอดเพื่อนเราเนี่ย <coughs> ว้าวโอ้คืออะไรเนี่ย ยำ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  ยำยำโอ้ไม่เห็นเพิ่มมาเลยนึกว่าจะเพิ่มเลือด <coughs> เอากินได้เหรอนะ ผมกินได้ เขาจะวิ่งไปไหนนักหนาวะ อยู่เฉยไม่เป็นเหรอสมาธิสั้น สมาธิสั้นอ่ะ <coughs> เฮ้ยตุ๊กตาฉันอยากเล่นตุ๊กตานั่นเฮ้ เมื่อเราเป็นเด็กดื้อ โอเคไปละ <coughs> ฉันสายเติมกับผู้หญิงอีเตี้ยล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับ นอนหลับไปแล้วโอ้ my god นอนหลับ Do you can know what อะไร Do you like อะไร เล่น เล่นอะไรเพ เล่นอะไรอ่ะ เย่เย็บ เย็บ อะไร Play what you food ให้เราเล่นเหรอ เย้เล่นสนุกจังเลยสนุกจังเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวว่าสไลเดอร์หัวโคก ป้อง เอ้า ตัวกูหาย แย่ ฉันคือเด็ก เด็กอนุบาลฉันคือเด็ก เด็กอนุบาล ไง ลิน ลี่ ไงลิลลี่ <coughs> จะพูดภาษาไทยมันสักพักไม่ขยับได้แล้วไม่พูดไง ไงโอ้ย ไงกูไม่รู้ชื่อมึงไอหัวขาวเอากูแก่เหรอ <coughs> โอเคเฮ้เฮ้ you do I เฮ้ยกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก สวัสดี สวัสดีกระโดดกระโดดกระดึงดองดอง มันปรับเป็นภาษาไทย ก็ไทย ราชาอะไรโอ้ย เฮ้ยนามบักห้า <coughs> เอาแล้วคนเมื่อกี้เพื่อนอยู่ไหน เอ้าเพื่อนหายไปไหนหมด Wait what <coughs> เฮ้ยอะไรเนี่ยกูมีบทพูดแล้วเหรอ ตัวละครจริงๆผมตัวสูงมากเลยอะ ถ้าความจริงอะตัวละครจริงๆผมอะ <coughs> เฮ้ยมันน่า กลัวกลัวเอ้า ดูไม่เหลือกันสองคนนู ไทยนี่ออกนี่คือกูชิบหายเลยนะ <coughs> มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยโจรปล้นบ้านปะเนี่ยโจรปล้นบ้านเนี่ยกูเจอโจรปล้นบ้าน กูอยู่คนเดียวละ มึงพูดกับใคร กูกลัว โหถ้ากูตายครั้งนี้คือกูออกเกมนะ นั่นไง โอ้ยโอ้ย help me โอ้ยหยุดยิง หยุดยิง หยุดยิง หยุดยิงอะไร เออ นี่ไปเลยไป โอ้แล้วเผาซะเยอะเลย นี่เป็นไงเป็นไงเผาเผาอ้อยเผายังไงกูเนี่ย อ้าวอ้อยอ้อยอะไรเนี่ย ยิงไม่ได้ โอ้ย โอ้ยกูแพ้แน่ๆเลย โอ้ยอะไรเนี่ยมึงเมื่อไหร่มึงจะหยุดโอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย ตาย เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย